สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moon Light Love Reading ที่รักของผู้อ่านนี่เป็น Seven Day Daily นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เป็นเรื่องราวความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง เจ็ด มิถุนายนสำหรับราศีธนูค่ะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกแนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบไทยและตะวันตก แต่คุณจะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์รับชมได้ควบคู่กันไป ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง หัวข้อนี้สำหรับความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นนะ ไม่ใช่สำหรับคนโสด คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนะคะ ไปรับชมที่ความรัก สิบสอง ราศี คนโสดผู้อ่านมีไว้ให้หลายหัวข้อ มี New Love มีคนโสดแรนดอม มีความรัก สิบสอง ราศี True Love Twin Flame Soulmate ของคนโสดทั้งนั้นเลย ดังนั้นนะคะ คลิกเข้าไปใน Channel เลือกชมตามอัธยาศัยนะคะ Facebook Instagram นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ จะ ร่วมกันทำบุญผ่านทางการเช่าหินมงคล ไม่ได้ทำ ไม่ได้มีหน้าร้านนะคะ เพราะว่าผู้อ่านไม่ได้ทำเป็นการค้า หินก็จะมาเป็นแต่ละรอบละรอบไปค่ะนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy กันหน่อย ราศีธนูระหว่างคุณกับเขาเป็นไงบ้าง ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ ผู้อ่านยังไม่ได้รับอ่านการ์ดส่วนตัวนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy กัน Guide ขอโทษค่ะ Struck อืม อืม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  คุณทั้งคู่ในช่วงเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่าควรจะห่างกันสักพักน่าจะเป็นการดีที่สุด เพราะ Energy ถ้ากลับมาพูดคุยกันอีกอะมีเกณฑ์ว่าจะต้องติดอยู่ในวังวนเดิมๆนะ Toxic Drama อะไรพวกนี้ เครียด กังวล ทะเลาะ การหึงหวง เข้าใจผิดนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาคนนอกเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด คุณจะต้องปล่อยให้ความเงียบนะคะนำทางคุณบ้างนะ Energy ออกมาพร้อม Union มันมีทางลงอยู่แล้ว มันมีทางออกอยู่แล้ว ระหว่างคุณกับเขานะ มันมีหนทางว่าจะได้กลับมาพูดคุยในลักษณะที่ว่าพูดพูดคุยกันด้วยดี ทำความเข้าใจกันด้วยดีนะ ถ้าสามารถไปถึงตรงนั้นได้ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบ เพราะมันยังสามารถ reunion ต่อได้ ในเวลานี้สถานการณ์ออกมาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงการพูดคุยการปะทะคารมหรือ face to face นะไปก่อนสักระยะดีไหมคะ ใช้เวลาให้ความเงียบนะ เป็นตัวนำทาง เป็นตัวทำให้ใจคุณทั้งคู่สงบลง เมื่อทุกอย่างเย็นลงสงบลงเมื่อไหร่บอกเลยว่าการกลับมาพูดคุยนะมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ยังติดอยู่กับความรู้สึกเดิมๆค่ะ โกรธโมโหน้อยใจหึงหวงเต็มไปหมดเลยนะ อารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะช่วงเวลานี้ไม่ต้องพยายามติดต่อกันและกันน่าที่จะเป็นการดีที่สุด ถ้าติดต่อกันและกันบอกเลยว่ามันจะอยู่ในวังวนเดิมๆนะ ก็ยังติดอยู่ตรงนั้นแหละ ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆนั่นแหละ ไปไหนไม่ได้นะ เอาล่ะ ขอดู energy ตัวคุณ ตัวเขาและภาพรวมทั้งหมด energy ตัวคุณค่ะอ่ะ ขอโทษนะคะ ขอดู energy ตัวเขา ตัวคุณและภาพรวมทั้งหมด ขออภัยด้วยค่ะ energy ตัวเขาค่ะ ตัวเขาในเวลานี้นะ เป็น Temperance เอาจริงๆ เขาอยากทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีนะ แต่เขาพยายามเคลียร์ความรู้สึก Rebirth ดีค่ะ Death Rebirth และ Hangman บอกแล้วว่าจะต้องใช้เวลาจริงๆนะ ตัวคุณ ตัวคุณเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวคุณเป็น The Star ค่ะ Six of Wands และ Ace of Wands Energy คุณสวยมากๆ ขอดูหน่อยว่าเขาจะ take action ยังไง และตัวคุณจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์นะ สวยค่ะ เอาล่ะ โอเค Five of Pentacles ขยาย Five of Pentacles ค่ะ โอเคค่ะ Page of Wands Four of Cups อืมอืมตัวเขาในเวลานี้เขารู้นะว่าถ้ากลับมาพูดคุยช่วงนี้มันน่าที่จะยังเป็นช่วงเวลาที่ไม่พร้อม เจ็ดวันนับจากนี้หรือในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะต้องพยายามเบาลงเย็นลงนะคะ หาทางออกโดยการทำจิตทำใจให้สงบ โฟกัสไปที่เรื่องอื่นก่อน พัฒนาตัวตนให้ดีมากยิ่งขึ้นจะดีกว่านะ ทีนี้เขาเป็น Temperance และ Death Rebirth เขาพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น transform ตัวเขาเองให้ดีขึ้น แต่ Hangman ออกมาบอกว่าเขาจะทำอย่างนั้นได้มันต้องใช้เวลา และอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนาน เขาต้องการเวลาอยู่กับตัวเขาเองในเวลานี้ คุณไม่ต้องพยายามไปส่งข้อความหรืออะไรใดๆทั้งนั้น สิ่งที่คุณจะได้มาคือความเงียบในช่วงเวลานี้ ให้พ้นช่วงนี้ไปก่อนดีไหมคะนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน Temperance เขาต้องการเวลาในการ clear energy ค่ะ ความโกรธโมโห ไม่สบายใจ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ต้องให้เขาเคลียร์ให้หมด ถามถึงเรื่องราวของคุณ เขามีความรู้สึกว่าเขายังมีหวัง การที่เขาจะมีคุณในชีวิตได้ เขาจะต้องปรับปรุงตัวเขาเอง คือเขาจะต้อง rebirth ตัวเขาเองอะให้เป็นคนที่เหมาะสมและคู่ควรนะ เขาจะต้อง rebirth ตัวเองให้สามารถตั้งรับกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาครั้งนี้ได้นะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความสัมพันธ์ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ แบบอ่า เรียกว่าอะไรดีนะ เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ แบบต่อเนื่อง แบบเกี่ยวเนื่อง แบบเกี่ยวพันจากใครบางคนมาก่อนหน้านี้นะ หรืออาจจะมีคนคุยมาก่อนที่จะพบเจอคุณ หรืออาจจะสลับกันก็ได้ ดังนั้นเขาจะต้องเคลียร์เรื่องราวตรงนี้ให้หมดไปด้วยนะ และเขาจะต้องพร้อมที่จะเป็นคนใหม่จริงๆอะนะคะ Energy ออกมาบอกแบบนั้น เมื่อเขาพร้อมนะคะ มองดูโดยรวมแล้วเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีขึ้น เพราะอะไรนะคะ เพราะเขายังรู้สึกว่าในอนาคตข้างหน้าเขายังมองเห็นทางเป็นไปได้ในความสัมพันธ์อยู่ และคุณกับเขาก็มีเรื่องราวสตอรี่มากมายที่เขายังรู้สึกว่า น่าเสียดายที่จะต้องจบลงกันตรงนี้นะคะ ทีนี้ตัวคุณเป็น The Star Six of Wands และ Ace of Wands คุณอยากจะคุยกับเขามาก คุณเองก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ แต่คุณเป็น The Star และ Six of Wands และ Ace of Wands มันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเร็วๆนี้ คุณอาจจะได้รับข่าวดีหรือเรื่องราวดีๆจากความสัมพันธ์ครั้งใหม่ นะคะ เข้ามาก็ได้ คนที่คุณเป็นประเด็นอยู่ด้วยอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกนะ ส่วน energy ใหม่ๆที่จะเข้ามานะ เหมือนเป็นมิตรภาพดีๆ น่าจะเป็นชาวธาตุไฟ แล้วก็ ในเวลานี้คุณต้องการที่จะทำงานเพื่อตัวคุณเอง คุณต้องการความรักแบบที่ชัดเจนในแบบที่คุณต้องการ แต่ทีนี้เนี่ยการกระทำมันค่อนข้างสวนทางกัน เพราะถ้าคุณพยายามถามความชัดเจนหรือให้เขาปรับปรุงในเวลานี้ เขาสามารถทำได้แต่ไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะ Energy ออกมาบอกว่าตัวคุณนะคะกำลัง ตัดสินใจที่จะ move on หรือก้าวต่อไป เพราะตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเสียเวลาตรงนี้มากเท่าที่ควรนะนี่คือความรู้สึกนึกคิดของคุณ คุณจะพบเจอใครใหม่ไหมอะไรไหม มองดูว่าก็มีเกณฑ์อยู่ แต่เพียงแต่ว่าในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณมีความหวังกับคนคนนี้อยู่ เพราะด้วยความผูกพันด้วยความรักที่มีให้กันนะ ประมาณนี้ The Star Six of Wands Ace of Wands คุณจะได้รับข่าวดีในสองช่องทางเท่าที่ผู้อ่านมองดูนะ เขาอาจจะบอกคุณให้รออีกหน่อยเมื่อเขาพร้อม ตัวคุณเองก็อาจจะรอดูสถานการณ์แต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีการเริ่มต้นใหม่หรือ move on ไปข้างหน้าด้วยเช่นเดียวกัน เขาจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาเป็น Eight of Pentacles นะ เขาน่าที่จะกลับมาโฟกัสที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งเมื่อพร้อม คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินด้วยก็เป็นไปได้ คุณคนนี้เขาอาจจะไม่พร้อมทางด้านการเงิน แล้วก็ทางทางด้านการ offer ด้วยก็เป็นไปได้นะ นี่คือสิ่งในใจที่เขาคิดนะคะ เขาจะกลับมาต่อเมื่อเขาพร้อม ถามว่าแน่นอนขนาดไหน เเขาบอกกับตัวเองว่ายังไงเขาก็คงต้องกลับมา แต่ต้องรอความพร้อม เพราะติดอยู่ที่ Hanged Man เนี่ยต้องใช้เวลาอยู่แล้ว ตัวคุณเป็น Two of Pentacles อย่างที่ผู้อ่านบอก คุณพยายาม move นะคะ แต่ในท้ายที่สุดคุณจะต้องอยู่ในสถานการณ์ของการ juggling คือการตัดสินใจ เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคนคุยใหม่เข้ามานะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่คุณก็รู้สึกคุณชอบมากๆ แล้วคุณมีความสุขกับคนคนนี้คุณก็รู้สึกดี แล้วก็ยังมีความหวังอยู่ลึกๆในใจ ดังนั้นคุณเป็น Two of Pentacles อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอยู่ในช่วงของการจะต้องตัดสินใจเลือก แต่ยังไงก็ตามนะ ช่วงอาทิตย์นี้อย่าเพิ่งไปคาดคั้นเขาจะดีกว่า คุณควรจะเริ่มต้นนะคะ แล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องโน้นเรื่องนี้ คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องจริงๆล่ะนะคะ เรื่องความรักบอกแล้วว่าคนคนนี้ก็ยังอยู่ในชีวิตนะ ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหน เพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย มันจะต้องเป็นเหตุให้ต้องทะเลาะกันหรือยังแก้ปัญหาไม่ได้ ดังนั้นให้ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาไปก่อน แล้วคุณจะได้รับชัยชนะนะ Energy Five of Pentacles และ Three of Cups บทสรุปของคุณทั้งคู่ก็คือนะคะ อืม ตัวคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างความรู้สึกกับความมั่นคงและชัดเจนที่กำลังจะเข้ามา Five of Pentacles ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่จะพยายามหาทางออก แต่มันในทางออกที่ว่าเนี่ย ตัวคุณจะมีโจทย์เข้ามาให้เลือก หรืออาจจะสลับกันก็ได้ ในระหว่างทางที่รอค่ะ คุณอาจจะมีตัวเลือกหรือทางเดินใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณต้องตัดสินใจ ทำให้คุณทั้งคู่ต้องตัดสินใจ Four of Cups ออกมาบอกว่า คุณมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคุณโอเคนะ ถ้าเกิดเขาต้องการโอกาส แต่มันจะนานสักแค่ไหนล่ะ มันจะนานจนคุณทนรอไหวไหม นี่คือคำถามในใจคุณ คำตอบเนี่ยนะคะ Energy ออกมาบอกว่าตัวคุณจะรู้ดีที่สุดเลยว่า Eight of Swords การรอคอยอะไรนานๆ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยและอึดอัดใจ แม้ว่าเขาจะพยายาม rebirth หรือว่าจะพยายามปรับปรุงตัวแต่การรอคอยมันนาน และการรอคอยมันก็อาจจะสิ้นสุดได้เพราะว่า Page of Wands ออกมาบอกว่า มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่กับการ offer ครั้งใหม่ offer love ครั้งใหม่ กับ soulmate ของคุณด้วยก็เป็นไปได้นะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะเป็น karma relationship หรืออะไรก็ตามไม่อยากให้คิดตรงนั้นมาก เอาง่ายๆก็คือว่าคนที่ใช่ไปต่อได้แบบสบายใจ คนที่ไม่ใช่ก็ฝืนหน่อย ถ้ารับไหว ต้องถามใจตัวคุณเองว่าคุณรับไหวไหม แล้วก็คุณคู่ควรกับตรงนี้ไหมความรู้สึกเขาดีมากๆเลยอะราศีธนู ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณมันดีมากๆ แต่มันติดที่ว่าเขาต้องการเวลา คุณจะสามารถให้เวลาเขาได้มากน้อยแค่ไหน สี่เดือนขึ้นไปก็เป็นไปได้นะ หรือจะมีการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งการเริ่มต้นมันก็คงจะมาในเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกัน คงจะต้องเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ เอเนจีของการตัดสินใจเลือกเข้ามาพอสมควรทีเดียว เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันหน่อยว่าเขามีข้อความอะไรอยากที่จะบอกคุณ You are special to me even though I told you are the risk ค่ะเอ่อคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา และสิ่งเนี้ยคำพูดเนี้ยเขาไม่เคยที่จะได้มีโอกาสบอกคุณนะ เอาละ I'm trying to do the honorable thing เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างให้เกียรติที่สุด เขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นการดูถูกคุณ เขาพยายามที่จะให้เกียรติคุณมากที่สุดนะคะ ถ้ามีเกณฑ์ว่าจะต้องกลับมา I see a little part of you in anyone I meet ค่ะ เขาไปในทุกที่ เขาอาจจะเคยพบเจอใคร แต่เขาก็เห็นนะคะ สิ่งอันพละน้อยจากตัวคุณที่เขาเคยได้รับนะคะ ซึ่งเขาไม่เคยได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้จากใคร มันทำให้เขายิ่งคิดถึงคุณมากยิ่งขึ้น เซนต์เกเบรียลมีอะไรอยากจะบอกคะ เอาละค่ะ Allow yourself to receive ค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้อง open your arm to welcome the blessing ค่ะ คุณถึงเวลาที่คุณจะต้องเปิดใจนะคะ อ้าแขนรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วย สิ่งดีๆใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นเริ่มต้นแล้วนะคะ God is sending to you ค่ะ เป็นสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับ ดังนั้นมองดูโดยรวมแล้วคำตอบในใจตัวคุณจะรู้ดีที่สุดว่าควรจะเลือกหนทางไหน จะมีสิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามาสู่ชีวิต แล้วก็เป็นสิ่งที่ Universe พระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ กับสิ่งต่างๆที่เป็นประเด็น สิ่งต่างๆที่ยึดพับเก็บลงไปในช่วงเวลานี้ จะมีเกณฑ์มาหรือไม่หรืออะไรใดๆก็ตาม แต่มันจะดีกว่าไหมที่คุณจะค่อยๆก้าวไปข้างหน้านะคะ เพราะมันจะไม่ทำให้คุณต้องติดอยู่กับเข็มนาฬิกาการรอคอยนานๆนะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณเสียโอกาสได้ เอาล่ะ นี่คือสิ่งที่ Energy ทั้งหมดโดยรวมอยากจะบอกคุณ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ